นั่นไง ท้องฟ้า นี่แหละตัวฉัน ไม่อาจอยู่คำฟ้า ไม่เหมือนดวงตะวัน นี่คือท่อนแรกของเพลงครอบครัวเดียวกัน นั่นไงล่ะ ท้องฟ้ามาจากซีดีเพลงอัลบั้มชุด 25 ปีให้หลังของผมที่ ออกเผยแพร่มา 2 ปีที่แล้ว เคยได้ยินเคยได้อ่านข้อความว่า เวลามนุษย์นะครับมายืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ จะเป็นป่าเป็นเขา อยู่กลางทะเลทรายอยู่กลางมหาสมุทร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย มนุษย์เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเล็กนิดเดียว ตัวเราแบบถ้าสมมติยิ่งเราแยกร่างนะครับเหาะขึ้นไปบินขึ้นไปสูงบนท้องฟ้าเลยแล้วมองกลับลงมาเนี่ย บางทีเรามองไม่เห็นแม้กระทั่งตัวเราเอง นั่นก็เพื่อเขาจะเตือนสติจะสอนว่าให้เราเนี่ยนะอย่ายึดติด ให้เราปล่อยวางให้เราหลุดพ้นจะได้เบาสบายโล่งโปร่งใจ เพราะเราไม่มีความหมายอะไร เราแทบไม่มีตัวตน เราเองยังแทบจะมองตัวเองไม่เห็นเลยถ้าเราอยู่ไกลขนาดนั้น พอพูดถึงเรื่องท้องฟ้าบางทีเราก็เห็นนกบิน นกบินมันเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว ผมเคยรู้สึกว่าเฮ้ย นกมันตัวเล็กนิดเดียวแต่มันก็มีตัวตนนะ มันเก่งออกมันมีความหมายนะมันบินได้อะมันบินในอากาศได้แล้วทำไมตัวเรา นี่ไงมีเนื้อหนังมังสา มีความรู้สึกนึกคิด ทำไมเราจะไม่มีตัวตนทำไมเราจะไม่มีความหมาย บ่อยครั้งผมก็ตอบตัวเองว่าเฮ้ยเรามีความหมายสิก็เราเป็นคนเนี่ย เราเป็นสิ่งมีชีวิต พอมาถึงประโยคที่ว่า ผมเป็นสิ่งมีชีวิตมันก็ย้อนแย้งตัวเองอีกแล้วว่า ผมเข้าใจแล้วเหรอว่าชีวิตคืออะไร ผมยังไม่รู้เลยว่าชีวิตคืออะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าชีวิตคืออะไรเรารู้ได้ไงว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนอย่างผมบอกว่า ผมเป็นนักกีตาร์ ผมรู้ว่ากีตาร์เป็นยังไง ผมบอกผมเป็นนักดนตรีผมรู้ว่านักดนตรีเป็นยังไงอันนี้กล้าพูดแต่ผมบอกว่าผมเป็นสิ่งมีชีวิต พูดไปได้ยังไงเพราะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า ชีวิตคืออะไร พูดถึงนกกันนะครับ นกบินมา นึกไปถึง การเล่าเรื่อง Listen to my stone วันนี้อยากจะเล่าเรื่อง เพลงไทยเพลงแรกที่ผมใช้หัดใช้เรียนที่จะเล่นกีตาร์ เราเรียกเพลงเพลงนี้ว่าเป็นเพลงครู เกี่ยวกับนกครับ ที่เรียกว่าเพลงครูเพราะว่ารุ่นผมนะย้อนไป60 ปีที่แล้วคนหัดเล่นกีตาร์ถ้าเล่นเพลงไทยนะผมว่า95%ต้องหัดเล่นเพลงนี้ เพลงนี้ เราไม่รู้ชื่อเพลงอะไรรู้แต่ว่าอยากหัดเล่น ยุคนั้นมันยังไม่มีเรื่องลิขสิทธิ์ไม่มีเรื่องใครเป็นเจ้าของ รู้แต่ว่า พี่เขาสอนแบบนี้เพื่อนมันสอนแบบนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะเล่นมันเราจะได้ฝึกฝนมัน เพลงเป็นแบบนี้ครับมีอยู่4คอร์ดนี่ก็เรียกว่าชุดคอร์ดครูเหมือนกัน C A minor F G เป็นเรื่องของนกครับนกที่บินอยู่เนี่ย ลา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 เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียง นกบินเฉียงไป ทั้งหมู่ ตัวเดียวมาไร้คู่ เหมือนพี่อยู่เพียงเอกา เราก็หัดกันมาแบบนี้ผมก็หัดกันมาแบบนี้ชุดคอร์ดครู4คอร์ดและชุดเพลงเรื่อยๆมาเรียงๆผมเพิ่งมาทราบภายหลังว่า เพลงเพลงนี้ จุดกำเนิดมันตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวนะ สมัยกรุงศรีอยุธยานี่ไม่น่าจะยังมีกีตาร์นะครับกีตาร์ถูกค้นคิดหรือยังก็ไม่รู้ละ แต่เพิ่งมาทราบว่าเพลงเรื่อยๆมาเรียงๆนั้น4ประโยคแรกของเพลงนี้ เป็นบทกวีเป็นบทกลอนเป็นกาบกลอน ของเจ้าฟ้ากุ้ง ยอดนักประพันธ์ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ เจ้าฟ้ากุ้งประพันธ์เรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ตัวเดียวมาไร้คู่เหมือนพี่อยู่เพียงเอกา เป็นกาบเฮเรือชมนก และเวลาผ่านไปเป็นร้อยๆปี ครูชาลีอินทรวิจิตรค่อยมาแต่งเนื้อเพลงที่เหลือจนจบ แล้วก็ได้ครูประสิทธิ์พยอมยงเป็นคนแต่งทำนอง โดยใช้คอร์ดชุดนี้แหละเรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ พอตระหนักถึงตรงนี้ทำให้รับรู้ว่า แม้ว่าผมเอง เกิดมา67 ปีแล้วยังไม่รู้ว่าชีวิต คืออะไร แต่อย่างน้อย เรื่องกรุงศรีอยุธยาเรื่องเพลงตั้งแต่ยุคในอดีตบทกลอนกลายมาเป็นเพลงยอดนิยมของวันนี้มีคน cover เพลงนี้โอ้โหตั้งแต่พี่แจ้ไปจนยันเยอะแยะไปหมดเลยครับ ถึงแม้ว่ายังไม่เข้าใจว่าชีวิตคืออะไรแต่ผมก็รู้สึกว่าการที่เล่าเรื่องนี้ทำให้ผมมองเห็นว่าชีวิต มีความหมาย เรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไปทั้งหมู่